สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อ้นแขนอาจจะดูดิ้งๆนิดนึงนะ
เป็นไรอ่ะ กล้องตกใส่
ใช่ตรงคอกระแทกเสร็จปุ๊บก็เลย
อ๋อ กล้องเป็นอะไรไหมอ่ะ
ค่ะเหมือนพิการเลยเนาะ
พังไหมอ่ะ กล้องกล้องพังไหมอะครับ แขนไม่เป็นไรหรอก แขนแข็งแรงฮะดูกล้ามสิ
เราไม่เจอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแหละ
แหมดูขาสิ
อ๋อ ขาขาก็เนี่ยครับคนเล่นกีฬาบ่อยนะครับ ใช้กำลังขาเยอะนะขาใหญ่นิดนึงนะครับ
อ๋อเหรอคะ อะไรใหญ่อะ
<laughs> ขาใหญ่แหม
อื่นไม่ใหญ่นี่
โอ้หาหนักด้วยอย่างอื่นนะฮะหนักด้วยจริง
ย้อนพูดอะไร
ขาหนักว่ะ
เอออ่ะพี่อ้นคือเราไม่เจอกันประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
อืม
ไม่
ไม่ไม่ไม่นานนะเราไม่ได้เจอกันไม่นานเลย
ค่ะ
ก็พี่แจ็คครับหนีไปบิ๊กเม n เทนนี้ก็ไปไม่รู้ว่าไปไป
ไปเลี้ยง
อะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
ก็คิดถึงครับ ก็ ก็ได้ไปได้ไปเจอแฟนๆที่ภาคเหนือมา
แต่ เชียงใหม่
สองสามวันแน่ครับบรรยากาศดีมากครับ
ค่ะ อ่า
ชอบมากเลยแล้วคือ
นี่พูดกลางไม่ได้แล้วใช่ไหมต้องพูดเหนือ
ครับอู้ได้ครับอู้เหนือนะ
อ่ะพูดเหนือสิคะ
ก็โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยครับที่เชียงใหม่ครับโอ้โห คือแบบมาแล้วไปกินข้าวกับเพื่อนๆชวนตั้มไปกินตัวเอง
อ่า
ตั้มตั้มบอกเลยว่า ไม่อยากปิกมา
อ่า
อยากอยู่ต่อแต่พอดีติดงานอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วก็มาทำบุญวันเกิดเขาอะเนาะ
มามามาทำบุญวันเกิดแล้วก็เออเดี๋ยวมีโอกาสจะไปอีกตั้มบอกอย่างนี้
ค่ะเห็นบอกพี่อ้นมีลูกอุ้มเด็กมีลูกแล้วพี่อ้นมีลูกแล้วจริงไหมคะ
ไม่ใช่คือวันนั้น <laughs> เหมาจะมีลูกได้ไงล่ะ ก็
เต้าเต้าข่าวเต้าข่าว
ก็นี่ไงครับคือวันนั้นไปไปทำบุญให้เด็กๆกำพร้าที่เชียงใหม่ครับก็ คุณแม่ก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เห็นเด็กๆแล้วเรารู้สึกสงสารอะไรอย่างเงี้ยคือคือ เด็กๆเขาแบบเป็นอนาคตอ่ะคือผมก็เลยผมก็ลองถามทางบ้านเลี้ยงเด็กไปว่าแบบ
ค่ะจะช่วยยังไงบ้าง
เฮ้ย เขาที่เหนื่อยไหมกับการที่เราเลี้ยงเด็กหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยห้องหนึ่งมีเด็กประมาณสิบแปดคนนะฮะ
อ่า ค่ะ
บางทีแบบบอกให้ซ้ายก็ไปขวาอย่างเงี้ยครับ
เด็ก
บอกให้ไปขวาก็ไปขวาแล้วอุ้ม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 อ่ะคนอ่ะเราอุ้มปุ๊บอีกคนหนึ่งก็อยากให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็แบบเราจะก็อยาก ให้น้องๆทั้งครบทุกๆคนเงี้ยครับก็ ก็แบบฝากทุกๆคนแล้วกันว่าแบบเอออย่าอย่าจะทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทิ้งลูกของเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่อ้นก็อย่าทิ้งสิคะลูกพี่อ้นนะ
โอ้ยังไม่มีเลยครับ
เออ
<laughs> ครับ
ค่ะก็กลับไปสามวันกลับมาทำงานแล้วเนาะ
กลับมาทำงานแล้วฮะ
อ่า
รู้สึกสดใสครับอากาศดีชอบครับ
โอ้ดูหน้าตาสดชื่นมาก
ช่วงช่วงนี้อากาศดีครับ
อ่า
คือยังอยากไปเชียงใหม่อยู่เลย
แล้วแต่จริงๆแล้วแต่วันแล้วแต่
<laughs> นะฮะ
ยุแล้วแต่
คือ
แต่ปีหน้าคงไม่ได้ไปอยู่เลยนะ
ไม่ไม่ไปไม่ไปไปบ้างไปบ้างไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับอืม
เที่ยว ค่ะอ่ะปีหน้าแฟนคลับพี่อ้นรอฟินอยู่นะคะกับโปรเจกต์ต่าง
ครับมีก็มีคุยกับผู้ใหญ่ไว้ครับสองสองอย่างครับก็มีเอ่อคุยเรื่องเพลงไว้
ๆอุ้ยจริงเหรอ
แต่แต่แต่
ไม่รับปากแต่จะพยายามใช่ไหมคะ
อืมอันนั้น นั่นเพลงซิงเกิลแรก
เดือนแรกเออ
ก็เพลงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีคุยคุยกันอยู่อะไรแต่แต่ก็ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับก็ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามอยู่แล้วกันก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะ ผมก็ยังจะออกงานต้อนรับทุกๆคนก็มอบความสุขให้กับทุกๆคนอยู่แล้ว
ห้าง เอ เอฟ สิบอุ้ยไม่ใช่เดอะสตาร์สิบอ่า
อ๋อไม่ใช่สิ อืมเอกสารสิบก็มาแล้วครับก็ไปรับสมัครน้องๆมาก็
โอ้ยเขาบอกผู้หญิงปีนี้มาแรง
ก็ครับแหม ผู้ <laughs> หญิงเหรอ
เหรอ
ครับก็ก็ไปผมได้มีโอกาสได้ไปภาคกลาง
ค่ะ
มีอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับก็ทุกๆคน มีความตั้งใจมากนะครับก็แบบ คนหน้าตาดีเยอะครับพวกเราแทบจะไม่มีจุดยืนแล้วนะตอนนี้นะ
ไม่เป็นไรก็รอเนาะ
ครับต้อนต้อนรับน้องๆทุกคนละกันสู้ๆนะครับสำหรับคนที่เข้ารอบไปแล้วหรือว่าคนที่ตกรอบไปก็อย่าไม่ต้องไปเสียใจนะครับก็โอกาสเราก็ยังมีอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าเวทีของของเราอาจอาจจะไม่ได้เวทีอื่นอาจก็มีนะครับก็อย่าไปซีเรียสเลยนะครับชีวิตของเราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ
ค่ะส่วน ส่วนปีใหม่พี่อ้นไปที่
ปีใหม่ผมไปภูเก็ตครับก็ไปกับพี่ๆหลายคนมีศิลปินจากเดอะสตาร์ในรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
มีตั้มมีผมแล้วก็มีดิว
อ่า
ก็มีพี่รุจนะครับมันแน่นอนที่ภูเก็ต
ก็ไปเจอกันได้เนาะ
ครับ
ค่ะส่วนตอนนี้ก็ไปเจอพี่อ้นตามที่ต่าง
ทำงานได้ครับก็ติดตามงานได้ว่าผมจะไปที่ไหนก็ทาง Twitter ของผมหรือว่าทาง ไอ จี ของผมคือบางงานเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงไว้ก็คือติดติดตามงานได้ทางแฟนเพจหรือว่า ตามเว็บ The Star อะไรอย่างนี้คือบริษัทเขาก็จะลงตารางงานไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่งั้นก็ติดตามทางพี่แจ็คได้ครับพี่แจ็คอัปเดตให้ตลอดครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
คิดถึงด้วยนะคะ
คิดถึงครับคิดถึงพี่แจ็ค
ขอบคุณพี่อ้นค่ะ
เดี๋ยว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 ขอดูหวีหน่อยฮะ นี่นะฮะ นี่ นี่คือหวีของพี่แจ็คนะครับไป ไปที่ไหนพี่แจ็คเขาจะหวีผมอย่างเงี้ยนะหวีน่ารักมากเลยนะฮะถ้าใคร
มัน มันอันนี้มันเน่าพี่อ้น
ก็เห็นสภาพแล้วนะครับ เห็นสภาพแล้วนะฮะก็
ก็
ส่งหวีมาได้นะครับ
เจ็บแขน
ขอให้หายเร็วๆนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปจีนแล้วเออเออไปหลายวัน
ทายาด้วยนะ โอ้ เจ็บแขนแล้วพรุ่งนี้เดินทางไปจีนนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวตากล้องช่วยดูแล
อืมแต่ต้องดูแลแล้วก็ต้องกล้องฟาดต่อ
ค่ะขอบคุณพี่อ้นนะ
ขอบคุณครับ
พี่โต้งไปไหนต่ออ่ะ